แฟนเก่าอาจจะมาหาเราใหม่ไหมกลับมาใหม่เธอจะเอาไหม ถ้ามาใครจะเอาคืนบ้างครับ ปัจจุบันคนเราเนี่ยเปลี่ยนใจง่ายและเปลี่ยนใจบ่อยในทุกเรื่องราวนะ เด็กผู้หญิงคนเดินมาหาผมอายุ 23 คุณหมอขาหนูสับสนทำไงคะแฟนที่คบกันมา5 ปีบอกเลิกค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยเลยถามเขาว่าทำไมเลิกอ่ะเขาบอกว่าคุณไม่คิดจะมีอะไรใหม่ๆบ้างเหรอชีวิตจะอยู่กับผมจำเจขนาดนี้เลยเหรอไม่ลองไปดูอะไรใหม่ๆก่อนถ้าไม่ดีก็กลับมาอยู่กันใหม่ ผมเคยมีนักศึกษาแพทย์เดินมาพบตอนเรียนเกือบจะจบแล้วปีสุดท้ายอาจารย์ครับผมขอลาออกผมคิดว่าไม่เหมาะกับผมครับผมออกดีกว่า เรียนปีที่6นะแล้วผมถามว่าแล้วทำไงที่เรียนมา6 ปีไม่เป็นไรครับอาจารย์ครับชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ผมมีเพื่อนซึ่งเปิดโรงงาน แล้วก็รับเด็กรุ่นใหม่เข้าทำงานทำงานไปได้8 เดือนเด็กซึ่งกำลังไปได้ดีเลย เจ้านายครับผมขอลาออก ทำไมจะลาออกอะผมคิดว่าผมจะไปเผชิญชีวิตสักพักหนึ่งถ้าไม่ดีผมจะกลับมาใหม่ เจ้านายก็บอกว่าโอเคประตูยังเปิดอยู่นะ อยากจะกลับมาเมื่อไหร่ก็กลับมาได้ เพราะฉะนั้นเราเขาเป็นไงไหมครับเขาไปเราก็ปล่อยเขาไปแต่ตอนเขากลับมาเรามีสิทธิ์เลือกไหม ที่จะเอาหรือไม่เอาถูกต้องไหมครับถ้าเกิดว่าเขาไปเนี่ยเราต้องนั่งมองว่านี่ไม่ใช่เราหมดชีวิตไปกับคนคนนี้นะถูกต้องไหมครับแต่ชีวิตเรากำลังจะเริ่มต้นใหม่ซึ่งอาจจะรักรีเทิร์นกับเขา หรือเราจะรอเวลาเพื่อที่จะให้รักครั้งใหม่มา นี่คือวิธีการคิดในดีๆครับที่น้องๆจะต้องฝึกเรียนรู้เพราะปัจจุบันนั้นสังคมสื่อสารในทางบวกหรือทางลบครับ ทางลบเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกเรียนรู้ที่จะเผชิญสถานการณ์โดยคิดในทางบวกทุกๆเรื่องเข้าใจไหมครับ อะไรก็ตามที่มันหลุดลอยไปนั่นไม่ใช่สุดท้ายในชีวิตผมมีครั้งหนึ่งจะไปไหว้พระ ทางที่เดินขึ้นไปชันมากเลยผมเดินไป1 ใน 3กระฉับกระเฉงเลยนึกออกไหมครับ พอหมดไป1 ใน 3เดินไม่ไหวครับต้องชวนเพื่อนใกล้ๆกันมาจับมือกันไว้เดินไปด้วยกัน เพราะว่ามันมีกำลังใจถูกไหมครับมันตอนแรกเขาเรียกว่าแรงกายที่2เรียกว่าแรงใจเดินไปได้อีก1 ใน 3หรือ2 ใน 3หมดแรงแล้วครับ เราต่อไปที่จะไปให้ถึงพระให้ได้เราก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงพระว่าเรามาไกลนะขอให้เราไปให้ถึงแล้วเราก็ตั้งสมาธิอยู่ที่เท้าเราคือปัจจุบันไม่ต้องไปมองอนาคตเราจะอยู่ได้เหรอคนนี้ไปแล้วไม่ต้องไปคิด คิดว่าตอนนี้ต้องอยู่ให้ได้ปัจจุบันแล้วเราก็เดินไปถึงข้างบนซึ่งอยู่ในโบสถ์ต้องเจอพระจริงไหมครับปรากฏว่าพระเขาคลุมผ้าไว้หมดเพราะไปผิดฤดูกาล เพราะฉะนั้นน้องๆผิดหวังไหม ทำไมไม่คิดใหม่หรอว่าพระเขาเปิดโอกาสให้ปีหน้ามาใหม่ ใช่ไหมคุณจะตายยังคุณยังไม่ตายจริงไหมครับคุณมีโอกาสมาใหม่ไหมมีไหม แล้วคราวหน้าเวลาคุณมาคุณวางแผนดีกว่าเก่าไหม เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยขอให้มองว่ามันเป็นบทเรียนราคาแพงราคาถูกก็ว่าไปแต่ไม่ใช่ไปทุกข์กับบทเรียนนั้นตั้งใจว่าครั้งหน้าจะทำดีกว่าเดิมแฟนเก่าอาจจะมาหาเราใหม่ไหมถ้ามาใครจะเอาคืนบ้างครับ ใครไม่เอาแน่นอนตบมือสิครับ ถ้าไม่งั้นเอาแบบลูกชายผมก็ได้ผมก็มีแฟนก็เลิกกับแฟนแฟนก็ไปผมก็ถามคำถามเนี่ยถ้าเกิดแฟนเธอกลับมาใหม่เธอจะเอาไหมลูกชายผมตอบว่า ถ้ากลับมาแล้วมีประโยชน์ก็เอาพ่อ สุดยอดกว่าไหม เพราะฉะนั้นน้องๆจึงต้องรู้ว่าการจะมีชีวิตอย่างมีความสุขในโลกนั้นอย่ายึดติดอย่ามองอะไรด้านเดียวให้มองหลายๆด้านและถ้าจะไปปรึกษาใครขอให้ปรึกษาผู้รู้อย่าปรึกษาคนที่มีอคติเข้าใจไหมครับเพราะผู้รู้เขาจะบอกหลายๆทางสรุปว่าจำไว้นะทำตัวให้ดีๆถ้าเกิดกลับมาใหม่ก็คิดเองว่าจะเอาไม่เอานะ
รักคืออะไร